มาข่าวแรก
ค่ะ
บอยสเกล
ใช่สามคน
เป็นไงเป็นไงทันยุคพี่ออมเลย
แหมร้องเพลงไม่เป็นเลยสักเพลง
ไหนไหนไหนขอสักท่อนได้ไหม สักท่อนเล็กๆเล็กๆได้ไหม
อะไรนะ ถ้าเพลงฮิตชวนทำไมเจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดอย่างนี้
โอ้ยนี่แน่นอน
กุ๊กกิ๊กไว้หวานสักยังอโนเนะอะไรอย่างงี้
เออนะครับวันนี้นะครับดิฟเนี่ยคุณดิฟบอยสเกลนะครับก็มีเรื่องว่าจะแต่งงานแล้ววันนี้ก็แต่งงานไปแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าสาวเนี่ยอายุห่างถึงสิบแปดปีโอ้โหเรียกได้ว่าเจ้าสาวอายุยี่สิบเอ็ดคุณดิฟก็สามสิบเก้าแล้วนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกได้ว่านะครับหวานส่งท้ายเดือนแห่งความรักไปอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ชื่อดังครับดิฟธนพงศ์หรือว่าดิฟบอยสเกลครับที่วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีแห่ขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวโดนัทรินนดานะครับถึงบ้านย่านบางแคครับ
ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็จัดขึ้นแบบเรียบง่ายนะคะ แขกที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยก็จะมีเพียงญาติสนิทและคนใกล้ชิดเป็นสักขีพยานให้นะคะ ซึ่งช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีมั่นธรรมเนียมแบบไทยๆ เพราะว่าจะมีวันฉลองมงคลสมรสอีกครั้งนะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ ซึ่งภายในงานวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นและน่ายินดีเป็นอย่างมากค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาในงานวันนี้
ครับก็วันนี้ก็คงจะเป็นแบบว่าเรื่องของญาติญาติ
ค่ะ
พี่น้อง เพื่อนๆที่สนิทซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ ยังไม่หมดแค่นี้ นะครับเรายังต้องผจญกันอีกหนึ่งวัน <laughs> แต่เราแยกกันนะเพื่อกันความเหนื่อยที่สุดนะครับก็ก็เป็นวันที่หนึ่งมีนาเนาะวันนั้นอาจจะสนุกสนานบรรยากาศเป็นกันเองแล้วก็มีเพื่อนฝูงในวงการเยอะแยะเป็นปาร์ตี้กัน ครับอีกวันหนึ่งที่จะต้องเหนื่อยกันเต็มๆอีกรอบหนึ่งงานวันที่หนึ่งเนี่ยมันจะออกเป็นแนวแนวแนว wedding concert นะจะมีการร้องเพลงอะไรแบบนี้เหมือนโชว์คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็พอหลังจากพิธีเสร็จร้องเพลงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีการแบบนำภาพเก่าๆของศิลปิน อาร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆมันนำมาล้อกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆไม่ได้ล้ออะไรหรอกครับก็คือเป็นภาพเปิดนี่แหละแต่ว่า
เราจะเอ่อไม่มีดนตรีเราจะเปิดเพลงค่ะเปิดเพลงใช้ เอ็ม วี เพลงเอ่อสื่อบรรยากาศเก่าๆ
อันนี้ผมทำเองกับมือทำเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆเพราะว่าเออมันก็มีพี่ๆเพื่อนๆจาก อาร์ เอส มาเนาะก็ได้ดู เอ็ม วี เก่าๆอย่างเพลงยิ้มไว้ไม่ต้องกักอะไรบางคนก็แบบ เอ๊ะไม่รู้จักอย่างเนี่ยเขาก็ยังบอกเลยนะว่าถ้าเพื่อนเขามาเขาจะเหมือนอยู่อีกหนึ่งโลกหรือเปล่า <laughs> เออประมาณนั้น
ก็วางแผนนะคะว่าเดี๋ยวหลังจากวันแต่งงานก็จะไปเที่ยวแบบปิดมือถือ
เที่ยวแบบปิดมือถืออยากอ่านหนังสือครับอยากอ่านหนังสืออยากแบบว่าอยากแบบ ไม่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 ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับอืมตอนนี้เป็นเอ่อภรรยาเขาแล้วนะยังไงก็อย่าดื้อให้มันมากอย่าเอาแต่ใจตัวเองให้มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเยอะอย่าเยอะอะไร
อื ก็หัดฟังเขาบ้างนะ
<laughs>
มีอะไรก็เชื่อเชื่อกันบ้าง
เออ
ค่ะ
เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่ง
เป็นยังไงเนี่ยครับเหมือนย้อนวันวานนี่เมื่อกี้คุยกันบอกว่าพี่ออมจำได้แม้กระทั่ง
อืม อะไรจ๊ะ
เอ็ม วี ของเขาอะ
จำได้แม้กระทั่งนางเอก เอ็ม วี
แม่แฟนพันธุ์แท้จริง
แหมช่วงนั้นบอยแบนด์นะที่ดังที่สุดต้องบอกว่าใครก็ต้องแถวแถวนี้แหละถูกต้องเออนะ
บอยสเกล มาข่าวต่อมาดีกว่า